น้ำเต็มเลยน้ำออกต้องให้เห็นด้านข้างของเง่าอ่ะมันจะรู้ว่ามันเง่ามันจบตรงไหน ล้วงไปด้านข้าง
แผนกล้วงครับ อันนี้มาดูวิธีครับ เอาสวยๆนะ
อันนี้โอ้อันนี้ขึ้นหนอมันอีกจะหน่อยเนี่ย
แทงติดแม่เลย ไหนอ้าวชิบหายไม่ได้ละ
โอ้โห
<laughs> เกือบแล้วเมื่อกี้เนี่ย
ยากละยากละยากละทีนี้
ยากแล้วทีเนี้ย
ยากละทีนี้
มันขึ้นมาอีก
หน่อหักไว้เนี่ย
หน่อใหม่ขึ้นข้างบนนี่แหละเขาถึงให้ล้วงดูไงเพราะว่ากล้วยมันแพงต้องล้วงดูถ้ากล้วยเขียวก็ตัดทิ้งเลย
เนี่ย
มันมีหน่ออีกหน่อนึงโผล่มาครับ
เดี๋ยวกินลึกกว่านั้นอีกเฉียงไว้เลย เฉียงไว้ก่อนนั่นแหละ โยกออกมาไว้โยกต้นออกมา สองข้างแล้วก็เดี๋ยว
ตรงฝั่งนี้ด้วยมองมาฝั่งนี้
ไปดึงไปวินไม่เคยทำเดี๋ยว
มองมาฝั่งนี้
ระวังนะหนอนนี่ขึ้นแน่ถ้าตัดต้นนี้ไปแล้วอ่ะ
มันจะลำบากหน่อยๆ
ตัดไปเลยรากไม่ต้องกลัวรากเยอะแม่ วินโยกมาโยกไว้ โดนเมาส์โดนไม้มีดไปมีดโดนเปล่าไม่โดน
ไม่โดนไม่
ไม่ดู
เนี่ย
โดนครับ
แหมตอนนิ้วจิ้มมาเนาะเกือบเลยเนาะเรามองไม่เห็นนะไม่งั้น เอาน้ำฉีดก่อน เข้าลึกขนาดนั้นเหรอหมอ
แล้วก็
เฉียง
นั่นแหละเฉียงช่วยหน่อยเดี๋ยวไม่ดีไม่มีรากออกมา หลุดยัง หยุดหลุดละใกล้หลุดละ
ใกล้ละ ลึกอีก
ได้ละ
อีกหน่อย
งัดออกมาเลยวินยกเลย ระวังงัดไปใส่ต้นนั้นน่ะ
เอ้ย
เดี๋ยวนะวินเลย
เอาเลาะมาอีกก่อน
ตรงนี้
ตัด
ที่ขุดมาเมื่อกี้ครับออกมาละ สวยไหมครับ รากอย่างสวยเลย บรรยากาศยามเย็นครับ อันนี้เราไปดู ต้นแม่ ที่เราออกไปเมื่อกี้
ลองดูแล้ว
ยังเหลืออีก ที่หน่อมะ หนอนอีก หน่อเล็กหน่อนึง แล้วก็หน่อใหญ่นี่อีกสองหน่อ เดี๋ยวผมจะลงลิงก์ไว้ใต้คลิป สวย
อีกตัวนึง ลงบ้าง
วันนี้จะออกอีกต้นหนึ่ง
มือกัน
ลายแม่สวย ดูใบ ยังสวยใบด่าง
ดังได้ดิ
ดัง ดังไว้ดังติ๊กด้วยจันนี่ จ้าดอกแล้วเนาะ ไม้เลยกับติ๊กได้เดี๋ยวนี้
เดี๋ยวไปดูอีกต้นหนึ่ง
ไป
ไปดูอีกหน่อหนึ่ง
ครับผม
ไปดูกันเลย
อันนี้สลักไว้ทม
ไปครับ
สลักไว้ทม
แล้ววันนี้ออกสองหน่อครับ หน่อนี้ หน่อนะ
เวนงูเวนงู
นี่ครับ ตัวนี้ต้น
เวนงู
ใหญ่ๆ ใบยังโคตรสวยเลย
สวยหมด
เหลืองไหม
ยาวป้า
โอเค
อันนี้ไม่เขียวนะมัน
ตอนนี้ขายไปแล้ว รอหน่อต่อไป หน่อนี่ยังสวยเลย
ไปทางนี้อ่ะ บอกจอง
ឡើងច្រើន មើលស្លឹកក្រោយផងអញអើយ
นานแล้ว ออกมาแล้ว
ไปวิน
ออกแล้ว
ทนายเปิดรถให้หน่อย
ทำไม
อันนี้มีอีก
ใส่ท้ายรถอ่ะ
หน่อหนึ่ง
โอ้ก็ไม่ยอมวางข้างหน้าก่อนเนาะ
เออไปเดินย่างความ
มันโผล่ มีโผล่ไหมโอ้โหแตกว่ะ เฉียวเฉือนคนละทีไม่เป็นไร
ก็ไม่ยากอะไร
มาแล้วครับหน่ออย่างสวยอันนี้หน่ออย่างสวย
ตัดแม่งเลย
อันนี้ดูฝีมือนะครับหน้าคนแทงครับ
อะไร
อ๋อโอเค
ใช้เบอร์โทรเขาไหมล่ะ เขาติดต่อไป
จะแจกเบอร์โทรซะแล้ว
เอาไปเลย
มาแล้ว
โอ
โอ้โหแม่งเอ้ยหลากมันเอาไป
้
ผมจะ
ละหายเลย
ก็ไม่ออกฝั่งนู้นล่ะ
มันแน่ดีแล้ว
เดี๋ยวมันขาดพี่วิน
โอ้โห
อยู่กระป๋องนู้นติหนูกระป๋องเหรอ
2 เมตร นิ่มกระป๋อง
โง่เอากระป๋องเรียบกระห้องกระห้อง
ออกมาแล้วครับ โหดูราก
ไปดูก็ต้องไปมาได้
มาเต้
มาแต่เปลี่ยนที่ไหนกันยออ่ะ
มาเต้มาเยอะมา
หลากเยอะเลย
ยังเหลืออีก3หนอครับ4หนอ4หนอกับหนอใหม่ นี่
ไหนดูดิ
เสร็จแล้วต้อง
แต่โยกระบอกជួចោលនៅមុខของកន្លែង ซุ่มดินมาเนี่ย
แดงด้วย
ฮะ อ่ะ
ตาก็ตัวตาก็ตกหนึ่ง
เกิน1.50 เมตรแล้วเนี่ย
เกิน
ฮะ
เกิน
หนักเยอะเลย
เดี๋ยว
นี่มันตักปูแล้วหนักไปเยอะเลย
มันใส่กระถางนั้นได้ปะเนี่ย
น่าจะไม่ได้ครับ
พี่วินลอยโคนมาจากไหน
อันนี้หนอนนี้ไปแล้วครับบินแล้ว ความสูง
เด็กคิดจะบิน
อยู่ประมาณ1.50 เมตรหน่อยๆ อันนี้พรีเซนเตอร์ของเรา แต่ยังเหลืออีก3หนอ4หนอ
ใส่ไม่ได้ฮะไหน
ไม่ได้หรอกยังไง
อีก3หนอ
มีกระถางแล้ววัน
แต่หนอเนี้ยสวย หนอนี้สวยมากเลย
เออทางนี้ก็ได้ได้อยู่เอาดินใส่
โอเคครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe หน่อยนะครับ แต่ถ้ายังไงถ้าติดต่อ สอบถามยังไงเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ข้างล่างให้นะครับ โอเคครับ ขอบคุณครับ